ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ถึงสนามบินนาริตะแล้วนะครับ มีเยอะเลยครับ อืม เรามาถามข้อมูลที่นี่ได้เลยนะครับ
เรามาเลือกภาษา
Guidance will be displayed in English.
ご希望のボタンを押してください。
อ๋อ ต้องใส่การ์ดป่ะ แบงค์ หนึ่งพันเยนก่อนก็ได้ เออ
ご希望のボタンを。
อ่า เรียบร้อย ไป ไอ้น้องเฟิร์นเขากำลังจะไปที่ เคเซไลน์ เอ๊ะทำไมต้องมีอีกไออีกอันหนึ่งด้วยไม่เข้าใจ เบอร์สองนี่ไปได้เลยใช่ไหม คือแบบ <laughs> ด้วยความไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไปผิดอัน มันต้องลงวันนี้ <laughs> แพลตฟอร์มเบอร์ห้านะครับ สกายไลเนอร์แพลตฟอร์ม น้องเฟิร์นเขาลากกระเป๋าให้เขายกไหวไหมเนี่ย ผมนี่ก็คือบรรยากาศรถสกายไลเนอร์เราต้องวางของข้างในเราเกือบไปผิดชานชาลาแล้วไปจำเป็นเบอร์สองจริงๆเราคือชานชาลาที่ห้านะครับ มันคือรถเบอร์สองแต่ชานชาลาที่ห้า
ฮัลโหล เกือบไม่ทันแน่
เกือบไปผิดที่แล้ว อันนี้รถใกล้จะออกตอนแปดโมงสิบห้านะครับ คือแบบแบบว่าเราไปลงสถานีอะไรนะ
เราไปลงสถานีนิโมริ
เนโปลิเราเมื่อกี้เราขึ้นรถด่วนเราเรานึกว่าปลายทางแล้ว
แล้วเรา
เดินขึ้นลงขึ้นลง
สามรอบ
สามรอบเกือบออกผิดสถานี อ๋อนี่กินจิชูแก๊สสิบโอ้ยเพิ่งรู้ว่าแซสิบสามแซสิบสามเพิ่งสังเกตไม่ทันดู
สิบสาม
มาถึงโรงแรมก็เดินลากดีโรงแรมเราใกล้สถานีนี่ดีมากเลยนะ ได้ห้องเบอร์อะไรหรือเปล่าสิบสามสิบสาม
เรานอนชั้นที่สิบสามห้องที่สิบสาม
โอ้โห
สถานีที่เราพักอยู่สถานี แซด สิบสาม ก็จะมีเมนูให้ดูว่าจะมีอะไรบ้างแต่ที่เขา recommend เราก็เลือกดูเอาว่าเซตที่เราจะเอาเนี่ย
เดี๋ยวลองชิมนี้กันนะครับ อันนี้เหมือนเป็นหมูตุ๋นเลยอ่ะ น่าจะเหมือนหมูตุ๋นเดี๋ยวขอชิมก่อนนะครับ เฮ้ยอร่อยอร่อย หมูนี้อร่อย ต้องหมูมากินกับข้าว อันนี้ก็เป็นไข่ดาวเนาะ อร่อยอร่อย อันนี้อร่อย
ตอนนี้เราอยู่ที่นี่เนาะกินกิโช แซด สิบสาม ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นรถมาลงที่จิมโบโชเนาะ แซด เจ็ด หลังจากนั้นนะคะ เราจะต่อเส้นสีเขียวอันนี้แหละไปที่ชินจูกุ
คำนวณรูทแล้วเนาะ
ใช่ เราคำนวณรู้แล้ว
อ่าเดี๋ยวลอง
เราคิดว่าเป็นอันนี้แหละ work แล้ว
โอเค
นี่ทีแรกเลยนี่เราขึ้นที่นี่
อ่า
จิมโบโช
จิมโบโชเนาะเราต่อที่จิมโบโชเราจะไป่ชินจูกุ
ใช ชินจูกุมันมันแค่แบบห้าสถานีถึงใช่ปะ
เออ เราก็ว่ามันนั่งตั้งนานเนาะ
นั่งตั้งนานมานี่จ้า
นี่ นี่เลยเออโอจิมะเออรู้มาทำไมตรงโอจิมะเนี่ย
โอจิมะ ผิดอีกแล้ว
เออไปเดี๋ยวเรานั่ง
นั่งย้อนจ้า
ย้อนไปชินจูกุกัน
ตอนนี้เราเราอยู่ตรงนี้เนาะแต่ว่าสิ่งที่เราจะไปเราไปโซนย่านนี้ เราต้องเดินมาทางนี้ ทางนี้มันจะมีร้านราเมงที่เราจะไปกินเนาะเราก็จะไปโซไคโดก็คืออยู่ละแวกย่านตรงเนี้ยแหละ
Exit เจ็ดใช่ไหมมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเลขเจ็ดอ๋อนี่ exit เจ็ดก็ประมาณ A A เก้าเนาะ
ออกอีเก้าได้
โอเคเราไปหา E เก้ากับ E สิบก็ได้เนาะ
อืม
เราอยู่นี้เราจะไปนี่ไปตรงสถานีใหญ่เราหาทางออกอ๋อเราจะไปทางนี้มานี่เสร็จมันก็คือภาพเดียวกัน
ใช่โซนโซนเบอร์สี่แต่จริงๆแล้วคือเราเราเราน่าจะอยู่ระหว่างโซนที่สี่กับเจ็ดเนี่ยแหละ
ได้อยู่ อ๋อเจ็ดแต่เราเราอยู่ใต้ใต้ดินเนี่ยเราเราจะเดินทะลุไม่ได้เดี๋ยเพราะนี่บนถนนข้างนอกเราต้องเดินอ้อมขึ้นไปนี้แน่เลยหรือไม่เราขึ้นข้างบนต้องหาทางออกแต่เราเดินไปทางนี้ก่อนแล้วกัน
ไม่แต่ exit exit สิบเนี่ย close
โพสเรามาตรงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปหาที่ออกกันใส่ต้องมาหลายๆทริปไหมเนี่ยเพื่อจะสำรวจเมืองเนี่ยมายังไม่รู้จักอะไรเลยตรงนี้ก็จะมีอีเกียด้วยข้ามตามเขาไปก่อนแล้วกันราเมงนะครับ
อันเนี้ย
เป็นซอส
เป็นแบบจืดเป็นแบบซอสเฮ้ยน้ำแกงหอมกินต้นตำรับอะแนะนำให้เป็นตัวนี้นะแล้วคือมันจะมีกลิ่นหอมของผักอะเข้ามาด้วยต้องบอกว่าพอตั้งแต่ได้รับจานมาคือกลิ่นหอมมากเลยอะเราเลือกแบบเผ็ดมากๆเลยเส้นแอบเล็กเนาะเผ็ดจริงเผ็ดจริงเห็นเส้นเล็กๆอะมันมีความเหนียวแต่คือน้ำแกงต้องบอกว่าเผ็ดจริงนี่เขาจะมีพริกไทยโรยให้ข้างๆเนาะเผื่อคนที่แบบชอบ
อ๋อก็อย่าไปซื้อไง
นี่เลย
Please select the action you wish to perform.
นี่เห็นไหม
To get your receipt, which is required when you take out your baggage.
โอเค
ทำไมอะ
อ๋อต้องหมุนด้วยมั้ง
หมุนคือคือ
อ๋อต้องหยอดตังก่อนแล้วค่อยกดปุ่มมั้งอ่าลองดูอ๋อ
มาแล้วเฮ้ยหอมมากอะหอมกลิ่นลูกพีชมากเลย
เออเอา
อืมเขาทำได้ยังไงอะคือมันมันอร่อยมากมันอร่อย
อันนี้อ่านว่าโมโม่นะฮิโร่ฮาชิ
Please select the action you wish.
คือเราเดินหา locker ไม่เจอ
ใช่อีกนิดนึงเราจะหลงอีกแล้ว
คือเรามาอยู่แถวเนี้ยโอ้คนเยอะมากดูดิโอ้โหเยอะมากเลยคน
ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลการอัปเดตใหม่ๆจากพวกเรา
พบกันใหม่ในคลิปหน้าทุกวันศุกร์ บ๊ายบาย